เมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ระกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ตั้งอยู่เลขที่ สามห้าหก หมู่ สอง ถนนสุขุมวิท ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด มีพื้นที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการศึกษา จำนวน เจ็ด อำเภอ มีจำนวนโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ โรง หนึ่ง สาขา แบ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จำนวน หนึ่ง โรง โรงเรียนขนาดใหญ่ จำนวน สอง โรง โรงเรียนขนาดกลาง จำนวน หกสิบเอ็ด โรง และโรงเรียนขนาดเล็ก จำนวน สี่สิบเอ็ด โรง มีนักเรียนทั้งหมด สองหมื่นสองร้อยหกสิบสอง คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด คน ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน และระดับก่อนประถมศึกษา จำนวน สี่พันสามร้อยหนึ่ง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง คน บริหารจัดการศึกษา ภายใต้การนำของนางช่อชบาชื่นบาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด สาม คน ผู้อำนวยการกลุ่ม สิบ คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน หกสิบสอง คน โครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา โดยคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประมวลผล และนิเทศการศึกษา และศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา สิบเอ็ด ศูนย์เครือข่าย วิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด จัดการศึกษาทุกระดับได้มาตรฐาน มีคุณภาพอย่างทั่วถึง และส่งเสริมความเป็นเลิศตามศักยภาพ บริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล สืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เสริมสร้างโอกาสความเท่าเทียมเสมอภาค และพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นการมีงานทำ นำเทคโนโลยี ต่อยอดนวัตกรรมสู่การเปลี่ยนแปลงในโลกสากล บนพื้นฐานวัฒนธรรมท้องถิ่นและความเป็นไทยได้อย่างสมดุล กำหนดนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ กายภาพเด่น เน้นมาตรฐาน ผสานนโยบาย จุดขายอาชีพ Active Technology มีนวัตกรรม นำวิถีพอเพียง หยุดเสี่ยงโควิด ดำเนินชีวิตแบบ New Normal ใช้กลยุทธ์ ห้า พอ ประกอบด้วย เพิ่มพูนประสบการณ์ พุ่งเป้าหมาย พัฒนาบุคลากร เพิ่มประสิทธิภาพ และพอเพียง ใช้กระบวนการบริหาร สี่ พี คือ Planning Policy Process Participation มีรูปแบบการบริหารจัดการเชิงระบบ ตราดโมเดล เน้นการบริการที่ดี มีรอยยิ้ม Smile Office จิตบริการ สร้างวัฒนธรรมองค์กร ยิ้มรับทักไหว้ ผลการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานกลุ่มจังหวัดที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนได้รับรางวัลพระราชทานจำนวน เก้า คนดังนี้ หนึ่ง สังกัดสทจฉะเชิงเทรา หนึ่งคน สอง สังกัดสพปฉะเชิงเทราเขตสอง หนึ่งคน สาม สังกัดสพปจันทบุรีเขตหนึ่ง หนึ่งคน สี่ สังกัดปราจีนบุรีเขตสอง หนึ่งคน ห้า สังกัดสพมสิบเจ็ด จังหวัดตราด หนึ่งคน หก สังกัดสพมเขตเจ็ด จังหวัดสระแก้ว หนึ่งคน สถานศึกษาได้รับรางวัลพระราชทานจำนวน เก้า แห่งดังนี้ หนึ่ง สังกัดสพปตราดจำนวน สาม แห่ง สอง สังกัดสพประยองเขตหนึ่ง จำนวน หนึ่ง แห่ง สาม สังกัดสพปนครนายกจำนวน หนึ่ง แห่ง สี่ สังกัดสทจระยองจำนวน หนึ่ง แห่ง ห้า สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษจันทบุรีจำนวน หนึ่ง แห่ง หก สังกัดสพมเขตสิบแปด จังหวัดระยองจำนวน หนึ่ง แห่ง เจ็ด สังกัดสพมสิบเจ็ด จังหวัดตราดจำนวน หนึ่ง แห่ง การดำเนินงานคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานของกลุ่มจังหวัดที่ สิบสอง โดยศูนย์ประสานงานการคัดเลือกคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา มีรูปแบบการดำเนินงานที่เป็น Best Practice ด้วยบันได เก้า ขั้นดังนี้ หนึ่ง ขั้นเคาะประตูบอกกล่าว และชี้แจงแถลงการณ์ คือ ประชาสัมพันธ์ ประกาศ เชิญชวน และชี้แจง แถลงการณ์ให้หน่วยงานทางการศึกษารับรู้ เพื่อเตรียมการล่วงหน้า สอง ขั้นวางแผนครอบคลุม คือ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัด และกลุ่มจังหวัด ตามที่ได้รับมอบหมาย สาม ขั้นจัดเตรียมสื่อ เอกสารครบถ้วน คือ จัดเตรียมวัสดุสื่อ และเอกสารประกอบการดำเนินการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาให้ครบถ้วน สี่ ขั้นตรวจสอบเอกสาร หลักฐาน คือ จัดคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติและรายละเอียดอื่นๆประกอบ ห้า ประสานงานกับทุกฝ่ายอย่างกัลยาณมิตร คือ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ทุกเขตในกลุ่มจังหวัดอย่างมีกัลยาณมิตร หก สร้างเครือข่ายความร่วมมือในทุกพื้นที่ คือ ดำเนินงานด้วยภาคีเครือข่าย เจ็ด ขั้นเข้าถึงและเข้าใจ คือ อำนวยความสะดวกในการดำเนินงานให้ทุกคณะ แปด ขั้นช่วยเหลือและแก้ปัญหาทุกด้าน คือ คอยให้การช่วยเหลือการดำเนินงานทุกด้าน เก้า ขั้นร่วมยอมรับและสะท้อนผล และยกย่องความสำเร็จ คือ ร่วมรับรู้ และสะท้อนผลการดำเนินงาน และขอบคุณคณะกรรมการทุกคณะที่ร่วมดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวข้างต้น ได้รับคำแนะนำและให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นประธานคณะอำนวยการ และนักวิชาการศึกษา สำนักทดสอบทางการศึกษา ตลอดจนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในกลุ่มจังหวัดที่ สิบสอง ที่อำนวยความสะดวกและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง รวมทั้งคณะกรรมการประเมินนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ในแต่ละปีการศึกษาที่ผ่านมา ที่เสียสละอุทิศเวลา จนดำเนินการได้สำเร็จ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้